ค่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็น cover นะครับผม เป็นฝาครอบ นี่ อ้าว เป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรเสลดเป็ดนะครับผม อยู่กับผมเพชรเสลดเป็ดนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผม ผมก็จะมา ทำตามคอมเมนต์ นี่นะครับผม เป็นคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์ใน คลิป เกี่ยวกับรีวิวเครื่องตัดหญ้านะครับผม เครื่องตัดหญ้าไร้สาย นะครับผม เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับผม ซึ่ง คอมเมนต์เม้นว่า แกะแบตเตอรี่ให้ดูภายในหน่อยครับ นี่นะครับผม ก็คือเป็นแบตเตอรี่ เครื่องตัดหญ้านะครับผม เป็นแบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับผม แบบ ไร้สายนะครับผม นี่เป็นแบตตัวนี้เลย ซึ่งผมก็ได้รีวิว เกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าไปนะครับผม เป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อบินเซตนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาต้องการดู แบตเตอรี่ข้างในภายในทำไมนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่เคยแกะนะ ซื้อมาก็ยังไม่เคยแกะเลย ก็ไม่รู้ว่าจะแกะได้ไหม แต่ก็วันนี้ก็จะมาทำตามคอมเมนต์นะครับผม ก็จะมาลองแกะดู ซึ่งเป็น ยึดน็อตนะครับผม เป็นน็อต เป็นน็อตหัว หกเหลี่ยมนะครับผม ประแจ L หกเหลี่ยมนะครับผม น่าจะเป็นเบอร์สองนะ ตัวนี้สี่ตัว โอเคครับผม มาเริ่ม แกะดูภายในกันเลยนะครับผม ก็จะยึดด้วย เขาเรียกว่า น็อตสกรูนะครับผม ตัวนี้เป็น หัวหกเหลี่ยมนะครับผม น่าจะใช้ประแจ L เบอร์สองนะครับผม จากที่ผมดูมาแล้วนะครับผม ยึดสี่ตัว นี่ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ ของยี่ห้อบินเซตนะครับผม หกหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์นะครับผม หรือ สอง ร้อยแปดสิบแปด โวลต์นะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผม สิบห้า แบตเตอรี่นี่ครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแกะแล้วจะประกอบกลับคืนได้ไหม หรือได้ซ่อมไม่ได้นะครับผม นี่นะครับผม เป็นน็อตแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดก่อน เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่ พี่ท่านนี้นะครับผม และก็เป็นประโยชน์กับ ผู้ชมท่านอื่นๆที่กำลังสนใจ หรือว่าเกิดความสงสัยนะครับผม อยากดูภายในนะครับผม จัดให้ครับ โอเค ขอมาจัดให้ ช่างรื้ออยู่แล้ว ทิ้งทิ้งทิ้งนี่นะครับผมภายใน ชึบ นี่ มา มาลองแกะ ก็จะเป็นแบบนี้ ค่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็น cover นะครับผม เป็นฝาครอบ นี่ อ้าว เป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่ ก็จะเป็น ตามนี้เลย ก็คงจะไม่รื้อมากกว่านี้แล้วนะผม ทั้งหมดก็ สิบห้า ก้อนนะครับผม แบตข้างในนะครับผม นี่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการต่อแบบอนุกรมหรือว่าแบบขนานอะไรนี้ก็ ผมอธิบายไม่ได้นะครับผม ต้องขออภัยด้วย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ คงจะเป็นประโยชน์แก่ พี่ที่เขาคอมเมนต์นะครับผม ที่เขาอยากดูนะครับผม ทั้งหมด สิบห้า ก้อนนะครับผม เรียงกันเป็น ห้าแถว แถวละสามก้อนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม แล้วก็ กดติดตามช่องเพชร เสลดเป็ดนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป มาฝากอีกนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม